ปิ้งปลากินกับหมกหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง หอมหุยๆปลาคองเด้อพี่น้องเด้อปลาคองถือ ปลาตัว ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง อืม อือหืออือหือ ขั้นตอนหมกหน่อไม้เนาะพี่น้องใส่ข้าวเบื่อไป ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวมาที่เราสุงไว้ เนาะตำ ตำหมกพริกที่เก็บจากสวน ใส่หน่อไม้ลงไปพี่น้อง ผงนัวพี่น้องมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย สามบวง พอบ่เบาะ ขาดบ่ได้เนาะ ปลาแดก อืม สูตรชาคูใส่กะปิหน่อยหนึ่งกะปิเวียดนามเออ ใส่ปลาแดกสามพันปีของเฮือนเฮาลงไปป่นปลาแดกผสมเนาะพี่น้อง อืม อืม สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนั่นก็คือ น้ำยานาง ยานาง สีมือแม่เฮา จ้ะ แล้วเราก็คนพี่น้องอ่าเด้อ นี่ อิหยังอันนี้ผักขะแยง ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ บ่ยากเนาะพี่น้อง อืม ใบตองสามพันปีเฮา ใส่ลงไปเนาะคือกันเลย โอ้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  ให้จิบเขียวคัด งามแหน่บ่งามแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราเฮ็ดกินเองอ่า แล้วไป อื้อหือ ใส่พริกโลพี่น้อง อืม
ถึงแม้ว่าขวัญใจแม่ยกหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานอย่างภูตะวันโสภาจะหัวใจไม่ว่างแล้ว แต่ก็พร้อมเปิดรับกำลังใจเต็มที่นะคะ มาส่งใจเชียร์ทีมตะกร้อไทยกันเยอะๆค่ะ เปิดกระเป๋าซุปตากีฬาไทยตอนหน้าจะเป็นคิวของใคร รอติดตามกันได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ค่ะ
เดียวกับทางภูตะวันนะครับไปต่อกันที่ทีมชาติแบดมินตันไทยครับก็ลุ้นเก็บแต้มในศึกโตโยต้าสี่สิบแล้วนะครับการแข่งขันเนี่ยมีความสำคัญกับนักกีฬาทั่วโลกนะครับเพราะว่าเป็นรายการที่เก็บคะแนนสะสมเพื่อไปใช้เป็นมือวางสำหรับการแบ่งสายในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับสำหรับนักแบดมินตันไทยนะครับที่จะลงแข่งขันในรายการนี้ก็นำมาโดยประเภทชายเดี่ยวครับมีกุลวุฒิวิทิตศานต์กับกันกันตพลหวังเจริญในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับก็จะมีรัชนกอินทนนท์นะครับคู่พรปวีช่อชูวงศ์ส่วนนักกีฬาต่างชาติแน่นอนครับชื่อดังหลายคนเลยนะครับชายเดี่ยวก็นำมาโดยแอนโทนีซีอาชัวก็ลงโอลิมปิกเนี่ยนะครับก็คงจะทำร่างกายสภาพร่างกายให้พร้อมมากที่สุดครับดังนั้นนะครับการฟิตขันทางเพื่อก็อยากจะทัวร์นาเมนต์สุดท้ายเพื่อเข้าโปรแกรมเตรียมความพร้อมเพราะว่าก็อยากได้เหรียญก็ต้องเอาชนะทุกคนให้ได้หนึ่งสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนรายการไทยแลนด์โอเพ่นเนี่ยจะตีกันวันที่
อืม
สิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคมนะครับก็จะเริ่มเปิดขายบัตรวันที่ ยี่สิบหก เมษายนบัตรมีหลายราคานะครับในโซนเอเชียนักกีฬาใช้กันได้ครับ ส่วนการแข่งขัน Fanatec จี พี World Asia สองพันยี่สิบสี่ Powered by เอ ดับเบิลยู เอส นะครับแข่งรถยนต์ทางเรียบที่รวบรวมซุปเปอร์คาร์ระดับโลกจาก สิบสอง ค่ายผู้ผลิตมารวมความเร็วกันนะครับซึ่งประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในสนามที่
อุ้ย
สาม และสนามที่ สี่ ของฤดูกาลนี้นะครับ ที่สามนะครับระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้ ในงานแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลังจากการแข่งขันนะครับทางประธานสหกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ จี พี World Asia ยืนยันนะครับว่าจะมีใหญ่กว่าเดิมโดยปีนี้นะครับรถ จี พี สาม ลงแข่งขันถึง สามสิบสาม คันซึ่งถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของรายการด้วยครับปีนี้มีสองนักแข่งไทยลงแข่งขันนะครับก็คือท็อปธนาถเสถียรจิระกุลนะครับแล้วก็เตอะครับพิธีกรอินทรภูวศักดิ์นะครับซึ่งคุณท็อปก็ตั้งเป้านะครับคว้าโพเดียมในโอ
เฮาก็นึ่งข้าวเหนียวถาเนาะพี่น้องเนาะอืม นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนี่ นี่ เฮาก็เก็บใส่หัวด้วยพี่น้องนึ่งข้าวสุกแล้ว บ่มีแนวยากเนาะ เก็บไป
มันยังหกกะลุ่มหน้าผ้าซูนหันมันโคขี้เกียจมันขึ้นเขาบ่เฮ็ด
เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องอ่า เป็นตาแซ่บแฮง
หน้าสองหน้าแซนเขาบ่เฮ็ดแต่คาปีอึดน้ำมาเขา
อ่าตัว โฟกัสอยู่พี่น้อง ปลาคองเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ ปลาซื้อได้ตัวนี้ โลหนึ่ง สามสิบพัน สามสิบพันกีบ เป็นเงินบาทก็ประมาณนั้น อะไรวะ ห้าสิบบาท แล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ ไป อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันอ้าว บาลินบาลินมึงดูดูคำใหญ่ๆดู นี่ร้านหัวกินข้าวนี่กับหมูหน่อไม้แซ่บบ่เอาคำใหญ่ๆนี่ลูก ร้านข่อยไม่ได้ผู้กินข้าวแซ่บๆอ่าตัวซ้ำๆแซ่บบ่ อือหือสุดยอดแล้วเนาะ
แซ่บบ่อีนาง
อ่ะสบายดีแน่สบายดีแน่
สบายดีก่อนลูก
อืม ร้านข่อยกินข้าวพี่น้องอื้อหือแซ่บบ่ แซ่บบ่ ไปล้างมือก็เด้อว่าซั่น
อ่ะ
อือหือแซ่บมาก
อืมแซ่บซอย
พิสูจน์จากถ้วยแซ่บ